เริ่มต้นนะครับ เสียบหม้อแปลงก่อนนะครับ เสียบเข้าด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านบนเป็นสายจากหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ด้านล่างสายที่เราจะต่อเข้าทีวีนะครับ เมมบูทเสียบตรงช่องเซฟช่องแรกนะครับ ยู เอส แฟลชไดรฟ์เสียบตรงช่อง ยู เอส บี นะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องนะครับ โดยที่เปิดสวิตช์ก่อนด้านหลัง เปิดเครื่องโดยไม่ใส่แผ่นนะครับ มันจะเข้าไปที่เกมที่ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แผ่นนะครับ เปิดเครื่องมันจะเข้าไปที่ ยู เอส บี นะครับ มันจะขึ้นเป็นชื่อเกมนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลือกเกมนะครับที่จะเล่นนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาชื่อเกมนะครับ แล้วก็เลือกกดวงกลมเข้าไปนะครับ รอที่มันกระพริบด้านขวาล่างหายไปก่อนนะครับ ค่อยกดเข้าเกมนะครับ เวลาเลื่อนจะมีกระพริบตรงขวาล่างนะครับ นิดนึงแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็กดปุ่มวงกลมนะครับ กดปุ่มวงกลมก็จะเข้าเกมนะครับพอเข้าเกมแล้วก็เหมือนที่เราเล่นจากแผ่นนะครับทีวีนี่เป็นทีวีจอแก้วนะครับ ภาพมันเลยถ่ายยากนะครับนะครับ ก็จะเข้าเล่นตามปกตินะครับ
Every day. Okay,
ต่อไปถ้าเล่นจาก แผ่นนะครับ
I got the keys to the universe, so say
ก็ กดปุ่มด้านล่างนะ ครับ
let me, 'cause I got the keys, babe.
ด้านล่างเลื่อนเลื่อนถาดออกมา
Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more.
แล้ว ก็ใส่แผ่น
I
แล้วก็ กดปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มเขียวนี้ กดครั้งเดียว มันจะไปที่แผ่นนะครับ สองตัวนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ เสียบคาไว้แบบนี้เลย ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ในการเล่นแผ่นด้วยนะครับ อันนี้คือมันก็จะบูตไปที่แผ่นเลยนะครับ แผ่นเกมนี้เป็นแผ่นเกมรวมนะครับ ต่อสู้ ก็เลือกเอานะครับ จะเล่นเกมอะไร มีหลายเกมนะครับในแผ่นนี้ อันนี้เป็นสายที่มาจากเครื่องนะครับ เสียบเข้าทีวี
せんきゅうひゃくきゅうじゅう X 年、
โอเคครับ
世界は
ก็เข้าเกมได้ปกติ
核の炎に包まれた。